ถัดมานะครับผมจะพูดถึงเรื่องการย้ายไฟล์ข้อมูลนะครับ โดยผมจะย้ายไฟล์ที่อยู่ใน Python นี้นะครับ ที่เป็นไฟล์ test.txt ตัวนี้ผมจะย้ายออกไปข้างนอกก็คือไปอยู่ในโฟลเดอร์นะครับใน document นั่นเอง อันดับแรกนะครับ การย้ายไฟล์เนี่ยก็คือเราจะ นำโมดูล import library ก็คือ import os เข้ามานะครับ เพื่อที่จะ สามารถใช้งานฟังก์ชัน path นะครับ os.path ได้นะครับ ก็จะ import os นะครับแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสร้าง ตัวแปรที่อยู่ขึ้นมานะครับ ตัวแปร ทั้งสองอย่างก็คือต้นฉบับแล้วก็ปลายทาง ครับผมก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมา อันนี้คือตัวแปรต้นฉบับนะชื่อว่า source นะครับ แล้วก็ source เนี่ยก็คือเป็นที่อยู่ของไฟล์ต้นฉบับก็คือ test.txt ตัวนี้ เสร็จแล้วตัว ปลายทางนะครับ ปลายทางให้ชื่อว่า destination นะครับ ปลายทางให้ชื่อว่า destination เสร็จแล้วผมก็จะ ไปเอาที่อยู่ปลายทางมานะครับ ที่อยู่ปลายทาง ผมจะอันนี้คือที่อยู่ปลายทางนะครับ แล้วก็ จะเพิ่มชื่อให้มันนะครับ แล้วก็ตรง backslash นี่ก็คือเขียนเป็น2 backslash นะครับเขียนเป็น2 backslash แล้วก็เพิ่ม ชื่อให้มันนะครับ เพิ่มชื่อปลายทาง ผมจะใช้ชื่อว่า copy.txt นะครับ แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใช้ฟังก์ชัน os.path นะครับ โดยนะครับ สมมติว่าถ้าเกิด นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่พบไฟล์ต้นฉบับนะครับ ผมก็ใช้ try except ขึ้นมา try แบบนี้นะครับ try except block นะครับ ในกรณีที่ว่ามันไม่เจอ ไฟล์ต้นฉบับก็ใช้ except block file not found error นะครับ ในกรณีที่ ไม่พบไฟล์ต้นฉบับ หรือไม่พบไฟล์ test.txt เนี่ยให้ปริ้นออกมาว่า source ชื่อ source ไฟล์นั้นนะครับ ก็บอกว่า was not found แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาใช้งาน os patch นะครับ ก็คือ if os.path ครับ dot exist นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟล์ ในกรณีที่ไฟล์ปลายทาง destination ปลายทางเนี่ยมันมีอยู่แล้ว นะครับ ให้เรา print บอกว่า there is already file นะครับ there อันนี้คือในกรณีที่ ไฟล์ destination เนี่ยมีชื่อไฟล์นี้อยู่แล้วนะครับ ให้เรา print there is already file there ก็คือมีไฟล์นั้นอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ ถ้ามัน ไม่มีไฟล์นะครับ เราก็ replace เลยทำการ replace โดย os patch นะครับ os patch os replace นะครับ os replace แล้วก็ เพิ่มต้นทางนะครับ แล้วก็ปลายทาง ต้นทางปลายทาง ต้นทางปลายทางนะครับ ที่อยู่ต้นทางปลายทาง ก็คือให้เรา replace ก็คือแทนย้ายไฟล์นั่นเอง ย้ายไฟล์จากต้นทางคือ source ที่อยู่เนี้ย text.txt ไปยังปลายทาง destination นะครับ ก็คือที่อยู่นี้นะครับ แล้วก็บอกว่า print ว่า source เนี่ยนะครับได้ถูกย้ายก็คือ was move ได้ถูกย้ายไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะแสดงไฟล์ให้ดูนะครับ อันนี้คือที่อยู่ของไฟล์ที่ต้องการย้ายมานะครับ ตอนนี้ว่างเปล่านะครับ แล้วผมก็จะกด run ตัวนี้ กด run ปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่า text.txt was move นะครับ text.txt was move ตัวนี้ แล้วก็เราจะไปดูไฟล์ปลายทางนะครับมันก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเข้ามา ทีนี้ถ้าเกิดว่า เรามีไฟล์ต้นปลายทางอยู่แล้วเรา move อีกครั้งหนึ่ง นะครับ กด run อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะขึ้น there is already a file there ก็คือในกรณีที่ path.exist เนี่ยปลายทางมันมีอยู่แล้วก็จะขึ้น there is already file there นะครับ